วันนี้เกษตรทูลก็นำ
ครับผมเป็นผลผลิตครับผลผลิตจากแปลงนะครับ
ผลผลิตจากแปลงนะคะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นไม้ดอก ไม้ดอกสี่สี
กินได้ด้วย
นะครับกินได้ด้วยนะครับ สีที่หนึ่งก็คือสีเหลืองนะครับ เป็นดอกฟักทอง ดอกฟักทองตัวผู้
Pumpkin flower นะคะ
ซึ่งเราผสมพันธุ์ตัวเมียแล้วนะครับ ให้มันเราก็เอาดอกตัวผู้มา
เอารู้ยังไงว่าเป็นตัวผู้
นี่ครับตัวผู้ครับ ถ้าเป็นตัวเมียเขาจะเป็นมีลูกเล็กๆครับมีกระเปาะข้างล่างนะครับ
อ๋อ มันจะมี กระเปาะอยู่ข้างล่าง
พอเราผสมพันธุ์แล้วเราก็เก็บดอกตัวผู้มานะครับ
อือฮึ
เราไม่ต้องให้แมลงภู่ผสมให้ ดอกสีเหลืองผ่านไปนะครับ ดอกที่สองเป็นสีม่วงนะครับ
สีม่วง
เอาสีม่วงเป็นดอกอัญชัน
อัญชัน
อัญชัน5ชั้นของพระเทพนะครับนี่อัญชัน5ชั้น ทุกคนก็สามารถมีได้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ มีเมล็ดพันธุ์ให้นะครับ มีเมล็ดพันธุ์ให้สีม่วงผ่านไปนะครับ
ขายใช่ไหมคะ
สีที่สอง สีที่สามเป็นดอกแคสีขาวครับ ตอนนี้กำลังออกเยอะครับ ปลูกอยู่ประมาณ50ต้นนะครับ เก็บตอนเช้าต้องไปเก็บตั้งแต่ตี 5 <laughs> ตั้งสิท่านเบียกมาเห็นงาน อ้าวสีที่สามแล้วนะครับ สีที่สี่เป็นสีแดงดอกแคสีแดงสวยมากครับ แข็งกินได้เหมือนกับสีขาวนะครับ
รสชาติไม่ต่างกัน
นี่ครับ รสชาติไม่ต่างกันครับ แล้วก็เวลาเราไปลวกใส่กันก็จะเป็นสีที่มีความสวยงามผสมผสานกันนะครับ
ค่ะสวยมาก
ก็จะมี อันที่ห้าเป็นผักบุ้งนะครับ เดินผ่านไปผักบุ้งปลอดสารนะครับ
สีเขียว
สีเขียวนะครับ เป็นยอดผักบุ้งกินกับส้มตำอร่อยนะครับ นี่ครับยอดสวยๆนี่เป็นเงินที่ขายได้วันนี้ครับได้กี่บาทครับ
อ๋อสุดยอดมากนะคะได้เท่าไหร่
เก็บทุกวันถุงละ10 บาทนะครับ1 2 3 4 5 6 ได้60
ปลอดภัยปลอดสารพิษด้วย
บาทครับ
โอ้ยดีใจด้วยเฮ
วันละ 60 บาทครับผมนี่คือผลผลิต
้ โอ้ยได้ 50 60ก็ดีแล้ว
ครับวันละ50 60ได้ค่าน้ำมันมอเตอร์ไซค์ไปพอดีครับ สนใจศึกษาดูงานได้นะครับ
<laughs> สุดยอด สุดยอดมากเลยนะคะ
ยินดีต้อนรับนะครับที่ศูนย์ ฐานพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการเกษตรนะครับ
เดี๋ยวเราจะแปะ
อยู่ที่บ้านฝางนะครับ
Facebook
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ซาร่าครับสวัสดีครับ
ไว้ให้นะคะใครจะไป ขอบคุณนะคะดอกไม้5
ครับ
สี สวยมาก